<laughs> นู่นไงลูก
My favorite.
ว้าว
Wow.
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห วันนี้ ฤดูใบไม้ผลิมาเยือนแล้ว <laughs> ออกมาตัดหญ้าหน้าบ้านกันค่ะทุกคน อากาศดีจัด ดูสิวันนี้ใส่กางเกงขาสั้นด้วยอ่ะ ก็คือว่า ฤดูใบไม้ผลิมาเยือนแล้ว เย้ Daddy ก็มาตัดต้นไม้หน้าบ้านแล้วค่ะทุกคน
Mommy.
จ๋า อ้าวทำไมไม่ใส่รองเท้าล่ะจ๊ะเธอจ๋า
My one.
ทุกคนวันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะทำไมปากดำ เพราะว่าทาลิปสติกนะคะ ลิปสติกอันที่บอกว่าชอบมากเมื่อวานนี้เนาะ ทุกคนเป็นห่วงเป็นใย <laughs> ว่าใช้เครื่องสำอางหมดอายุ มันน่าจะหมดอายุแล้วล่ะทุกคนประมาณแบบ15 ปีได้แล้วค่ะ ลิปสติกแท่งนั้นนะ แต่ว่าเนี่ยแท่งเนี้ย โอ้ Daddy ตัดหญ้าละ ยาดาอย่าไปใกล้ลูกยาดา เดี๋ยวก็โดน ไอ้ที่ Daddy เลื่อย
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.
Mommy, I'm
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 야야야야야 너를 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보니
Mommy.
พึ่ง
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy.
This is what you do when the car's moving.
가슴이 뛰어. I'm going,
ไปใส่รองเท้าดีไหมลูก
crazy.
อ้าว
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서
โอ้ย ตรงนี้เตียนมากแล้วค่ะทุกคนเนาะ จนเป็นทางเดินได้อะมันเป็นทางเดินเก่าไงเห็นไหมเนี่ย
Yeah, I go brush these stones for money.
เนี่ย <laughs> แต่ก่อนรกนะทุกคนแต่ก่อนตรงนี้คือแบบว่ารกมากอะ เออ ตัดนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะตัดเพราะว่าต้อนรับใบไม้ผลิเนาะเดี๋ยวมันจะออกดอกสวยเลยค่ะแล้วก็ตอนนั้น เจ้าของบ้านเขามาเยี่ยมบ้านเนาะเขาบอกว่าให้ตัดนิดนึงเพราะว่ามันรกเกินไปดูสิ มันรกมากเลยเนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวค่อยทำทุกคน เนี่ยโอ้เห็นไหม โล่งเลย
I go eat this with a bag walk over the forest tonight.
What forest? Two people have hurt except for me. Because I am not.
Got a Russians in Thailand, pay 1,000 baht and they do the whole lot and take everything away.
<laughs> นู่นไงลูก สวยไหม โอ้ <laughs> ทุกคน สวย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 มากเลย พากันออกมา ดูใบไม้กำลังผลินะคะฤดูใบไม้ผลิมาแล้วทุกคนเอ้ย ดอกไม้ออกสวยเลย เสียดาย ออกมาเดินนอกบ้านต้องใส่หน้ากากด้วยนะคะตอนนี้เนาะ วันนี้อย่างว่าแหละวันนี้วันอาทิตย์คนออกมาเดินเยอะ ต้องใส่หน้ากาก ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย
Gum. They smell good, Mommy. Man, I need smell good. Man,
จ๋า
ส้มสวย
สวยจริงๆเลย เอาหน้ากากลง โอ้ยสวยอ่ะ
They smell so good.
ว้ายมีรังนก เวลาจ๋ามีรังนกอยู่ตรง นี้
I see a nest.
เออนี่
Daddy, I see a nest. Have you seen?
ต้องมีไข่
Can I see if there are any eggs?
มีบีด้วยค่ะ มีบีด้วยค่ะยาดา
Call you carry it. I see any egg.
ไม่ ไป
I'll tell you if me egg up.
สวยมากเลยทุกคนสวยสวย ยาดาจ๋ามาเร็ว โอ้โห ไปดมอะไรขนาดนั้นเนี่ย มาเร็ว สวยสวยสวย วันนี้เราออกมา เดินด้วยชุดแฟชั่น เรามาดูแฟชั่นการเดินป่า ของเรานะคะ วันนี้มาด้วยนี่ค่ะ รองเท้าไนกี้นะคะ แล้วก็ กางเกง Adidas เสื้อ แคทแมนดู รวมกันหมดเลย อ้าว daddy ทำมาสหายเหรอ ทุกคนตอนนี้ ออกอาการว่าร้อนนะคะ ดูยาดาเอา แขนเสื้อขึ้นกับกางเกงก็พับขาละ เพราะว่า ทำไมร้อนใช่ไหม ร้อนยังไงลูก ร้อนยังไง
ร้อนตับแตกวันนี้ 20 degrees.
เหรอคะร้อนตับแตกเลยเหรอคะ บอกให้เปลี่ยนชุดก็ไม่ยอมเปลี่ยน อย่าว่าแต่ยาดาร้อนเลยแม่ก็ร้อนเนี่ย ออกมาเดินแล้วร้อนทุกคน ไป เดินต่อไป ขึ้นเขานะเนี่ย นี่กำลังขึ้นเขาทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เรามาถึง อะไรอะ ทางขึ้นเขาแล้วเนาะ นี่เป็นทางแบบเริ่มเริ่มเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นอะทุกคน มันชันนะ แต่ในกล้องนี้มันดูไม่ชันนะทุกคน แต่ว่า ทางที่เดินขึ้นเป็นลักษณะนี้เลยทุกคนเนี่ย ลักษณะแบบเนี้ย <laughs> อย่างชัน เนี่ยตอนนี้ก็คือเดินขึ้นแล้วนะคะ ดูจังหวะก้าวเท้าของยาดากับ daddy เนี่ย ขึ้นละ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันบนยอดเขาเลยค่ะทุกคน
อันนี้คือถือกล้องแบบตรงนะคะ ถือกล้องแบบตรงแบบนี้ แต่ว่าทางมันขึ้น ทุกคนก็เลยเห็นเขาอยู่ตรงหน้านี่นะคะโอ้ย
It's not mine.
What is my answer bird? What is my bird I like? What is my bird I like? Oh, Mommy, which is the bird I like?
ขอดูนกได้ไหมล่ะ เดี๋ยวนะมองสิลูก มองมีกล้องอยู่ตรงนี้ นกค่ะบอกก่อนสิ
Not ค่ะ
เต็มเลย
เต็มเลย Mommy, what's my favorite?
อ้าว
Wow. That's pretty.
โอ้โอ
แม่ At the shop.
จ้า
What bird do I show? Huge. And among the.
ไป
Can we please play which
กลับแล้วค่ะทุกคนเอ้ย
animal? Can we please say which?
ตอนนี้เราจะลงเขาแล้วนะคะ
Can we?
ลงเขากลับบ้านกันละ
I really want to play the game.
เหนื่อยมากเลย แค่เดินอย่างเดียวก็
Can I play
Bring.
เหนื่อย
one animal? Horse animal?
Bring.
Here, please. No, it starts with an S.
Snake.
And
Scorpion.
He said elephant, but Daddy said no. What do you think?
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless.
สวยไหมคะทุกคน กลับบ้านแล้วทุกคนจ๋า
Our moments miles above.
นู่นยาดา
I just need
ข้ามไปเดินฝั่งนู้นเมื่อกี้นี้ ไป เอาละ ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงหน้าบ้านแล้วทุกคน กลับบ้านกันดีกว่า กลับตอนนี้ประมาณ 4:30แล้วนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านไปก็ ไปทำกับข้าวกับปลาให้ยาดากิน แล้วก็หมดวันแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย เป็นวันที่ดีนะคะ เริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิอากาศดี ถึงแม้ว่าจะต้องใส่หน้ากากออกมาออกกำลังกายนะเนี่ยทุกคนมาเล่นกีฬาใส่หน้ากากนะคะ แต่ก็ยังถือว่า สถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายมากเนาะ อ้าวยาดาอยู่ไหน มาลูกไม่แอบไม่แอบมาเร็ว เดินกลับบ้าน
Looking up, life moves in waves, it keeps changing.
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
One foot in front of
Won you at home, me. I won you.
And feel you hold my hand.
Yes, Sonic.
You used to back then. These hopes dance
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
sparks where they
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌.